สวัสดีครับวันนี้พบกับผมหมู Bottomless นะครับวันนี้เราอยู่ที่ ดักยูคาเฟ่ลิซ่า วันนี้เป็นคอนเทนต์อะไรดี Latte Art Clinic Latte Art Clinic นะครับวันนี้เราจะมาพบกับคุณพงษ์ดักยูนะครับNational Thailand Champion นะครับปีหาอะไรจำไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
มาดู
ถ้วยกูหมุนได้ด้วยนะ ถ้วยกูหมุนได้ด้วยนะ
จำได้ว่าตอนได้มาแล้วหลุดปะ
เฮ้ยอันนี้ไม่หลุด
อ๋อไม่ใช่อันนี้
หลุดป่ะไม่หลุดไม่หลุด
ไม่หลุดนะครับ คุณพงษ์จะโชว์ลายอะไรนะครับ
อันนี้หลุดไอ้เหี้ย
อยู่ที่คุณพงษ์
ติดกาวแล้วไม่หลุด
อ๋อแล้วเอาอันนี้หลุด
นี่หลุด
อันนี้หลุด
ติดกาวแล้วไม่หลุด
สรุปคุณจะได้คอนเทนต์ไหมเนี่ย Latte Art Clinic
ฮะ Latte Art Clinic
ใช่
ถอนที่ถอนที่
เป็นไม่สบายตรงไหนครับ ฮะ
เดี๋ยวกูตัดทิ้งหมดแหละ
มือเบี้ยว
เราอย่าไปคุยมันเยอะให้มันเทเลย
ไอ้สัตว์
เอามาครับ
ครับผม Latte Art Clinic วันนี้นะครับ กฎข้อแรกเลยครับสำหรับการรักษาทุกอาการในการเท latte art ต้องใช้นมที่ดีเท่านั้นครับผม
โอ้โหสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วครับโอ้โหกราบขอบพระคุณพี่จุ๊บนะครับ
โอ้โห ตบมือครับผม กราบขอบพระคุณด้วยครับผม CP เมจิ
ที่ขอเทปต่อไปนะครับพี่จุ๊บครับสวัสดีครับผมครับ
ไอ้เหี้ยได้คอนเทนต์แล้วกลับบ้าน
เอากูยังไม่ได้เลยอ่ะเทเลย
อ๋อเหรอ ไอเนี้ยกลัวไม่ใช่
กังวลอะไร
Latte Art Clinic แล้วมันเหมือนแบบ
ไอ้นั่นไงหัวใจสองชั้นอะหัวใจแบบ
นะ นี่คุณสุภชัยนะครับจะ represent นะครับ Empty Heart นะครับ
นี่มันจริงเหรอเนี่ย
<laughs> เอาจริงดิ อ้าวก็เหมือนในอูโดนเชือดไง
อันเนี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่ Latte Art Clinic ครับ Latte Art พามาเชือด ครับ
นี่ครับคุณสุภชัยก็กำลังจะโชว์ลายนะครับ แผ่นดินไหวเลยครับเมื่อกี้ครับ
แก้วที่หนึ่งผ่านไป
เมื่อกี้แผ่นดินไหวขนาด7 ลิตรนะฮะ7 ลิตรเลยป่ะ
เฮ้ย 2.4 ก็ยังก็ empty อยู่นะ
ต้องสอนแก้ต่อไปต้องพูดด้วยต้องพูด
ใช่คุณสุภชัยต้องอธิบายเลยครับว่าเราเทไงครับคุณสุภชัยจะมาเทปั้ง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 แล้วคุณสุภชัยจะเดินหนีอย่าง
ด้วย ต้องพูดด้วย ต้องมีเทคนิคในการเทยังไง
เฮ้อ
นี้ไม่ถูกต้องเลยครับ
ไปหาของช่วยก่อน
Latte Art Clinic นะครับคุณสุภชัย
ไปหาของมาช่วย ต้องพูดด้วย
แนะนำหน่อยเซ
ก็ Empty Heart จริงๆเราจะเหมาะกันเทแก้วสูงๆนมก็ต้องบางนิดนึง
ครับ
การเทจะเป็น2จังหวะนะครับผม ก็คือ จุ่มลงไป เริ่มนะครับ จังหวะแรกยกนิดนึง จังหวะ2ยกนิดนึงให้มันขาวๆตรงกลางเนี่ย แล้วก็ค่อยดึงออก เพี้ยไม่ได้
นี่นะครับ
Empty heart นะครับ
มา
ก็คือการเทให้เป็น hollow ตรงกลาง การเทจะแบ่งเป็น2 stroke นะครับผม
ครับ
เริ่มจากการ mix ก่อนเลยครับ
โย โดดปื๊ด
โอ
โอ้ยแผ่นดินไหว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 
้ยแผ่นดินไหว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  อันนี้เป็น demo คร่าวๆนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ย Empty Heart เนี่ยเหมาะกับกาแฟที่แบบ อาจจะต้องแบบ มี contrast ที่เข้มขึ้นมานิดนึงเพื่อที่จะ
ใช่กาแฟต้องเข้มหน่อยนะ
กาแฟให้เข้มหน่อยเพื่อที่จะให้เห็นตรงกลางเนี่ยมัน
ใช่ วันนี้กาแฟเรา medium ไปนิดหนึ่งนะ
โบโบฮะนี่ตัวเป็น medium light ครับของที่ ร้าน
medium light นะครับโอ้โห
ใช่ครับ กินอร่อยสำเริงสำราญยิ่งกินคู่กับนมเมจินะครับผม
โอ้โห
ยิ่งอร่อยเป็นพิเศษครับผม
นี่มันคอนเทนต์แบบ
หิวเงินนะดู
เออ
แล้วแบบ
กระหาย
กระหายสปอนเซอร์ ดูแล้วรู้สึกหิวยังไงไม่รู้
ดูไม่ออกเลย
ก็ ฝากถึงเมจิเลยครับ
สวัสดีครับมาถึงเมจินะครับ
ครับ ครับถ้างบเหลือก็คิดถึงเรา
ไม่ใช่ โอเค ก็อย่างที่เห็นจะแบ่งเป็นการเทแบ่งเป็น2 stroke
ครับ ตกแรก
stroke แรกเนี่ยเพื่อเป็นการสร้างชั้นแรกเห็นว่าพอเราเทเข้าไปเนี่ยเราจะต้องยกมือพอได้ชั้นแรกปุ๊บเราจะยกขึ้นมานิดนึงเพื่อให้มันเกิด
ครับ
space
ครับ
แล้วเราก็ตามด้วย stroke ที่2เลย
ครับ
แล้วก็ใช้เทคนิคเดียวกันแล้วก็จบ
ครับ ดึงให้มันดูดเข้าไปหน่อย
ดึงใช่ยกพอเส้นยกพอเส้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะดึง pitcher ห่างมานิดนึงเพื่อให้มันดูดปุ๊บแล้วเราก็เริ่มค่อยจี่เข้าไปใกล้ๆให้มันเป็นทรง
ครับผม
ง่ายครับง่ายนิดเดียวเองเป็นลายที่เราใช้เวลาในการฝึกหมดนมแบบวัวตายควายล้ม
ง่ายนิดเดียว
แม่ง
ง่ายนิดเดียว
ที่เหลือยาก
ง่าย
ที่เหลือยาก
หมดเลย
นิดเดียวเลย
หมด
ง่ายนิดเดียวเลยครับง่ายนิดเดียวตอนเทแต่ก่อนจะเทได้เนี่ย
ฝากถึงน้องๆหน่อยครับ
ก็อย่างแรกเลยนะครับใช้นมเมจิครับผม
นี่ไม่เลิก
ไม่เลิก
ไม่เลิกยังไม่เลิก
ขยี้
อย่างที่สองเลยครับผมก็ใช้นมเมจิเหมือนกันไม่ใช่ ก็ซ้อมเยอะๆครับอย่างแรกเลยต้องเข้าใจ fundamental ก่อนนะครับว่า fundamental แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าอะไรอะครับ
ไม่รู้เหมือนกันเขาพูดกันมา
ไม่รู้เหมือนกันผมตกภาษาอังกฤษครับ
หมายถึงว่าต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนในการเทลายทุกลายนะครับผมอย่างที่สองนั่นแหละสำคัญมากคือเทโดยที่ไม่รู้ basic อะไรเลยเนี่ย เน้นอยากเทสวยๆเห็นลายคนนู้นคนนี้แล้วอยากเทตามโดยที่เราไม่มี basic เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับโดยเฉพาะสำคัญมากเลยครับต้องใช้นมเมจิครับ
ครับ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
กูว่า
หมดแล้วหมดแล้ว
พี่จุ๊บโทรมาแน่เลย
พี่จุ๊บรำคาญก็อย่างที่สามเลยก็ซ้อมเยอะๆการซ้อมเท่านั้นครับจะพาคุณไปถึงจุดมุ่งหมายได้
ครับ ครับ โอ้โหสุดยอด
จริงจังเนอะ
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวใช่โชว์อีกสักหน่อย
เครื่อง แต่งกายนี่มีผลกับการซ้อมไหมฮะ
มากเลยครับผม
ครับ
ใส่เสื้อบาลองเนี่ยจะทำให้เรามี skill ในการเทเพิ่มขึ้นมา 0.45%
จริงเหรอวะ
เกี่ยวเปล่าวะ
ใส่เหมือนกันแต่ก็เทไม่เห็นได้เลย
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เกี่ยว ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรเลย
คอนเทนต์นี้ได้ปะเดี๋ยวรอบนี้
ได้เดี๋ยวตัดให้มันได้ด้านลงอ่ะ
หน้าด้านลงกูก็หน้าด้านดู
ก็ผ่านกันไปแล้วนะครับกับ Latte Art Clinic กับคุณกุไทยนะ เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะ หวังว่าทุกคนนะครับ Empty Heart เมื่อกี้ถึงแม้จะไม่ perfect นะครับเพราะว่าเรามาหักคอเทนะฮะเขาไม่ได้พร้อมนะฮะ
เฮ้ยจริงๆก็สวยนะดูดิ
สวยเหรอ
ดูดิ เนี่ย มันก็ปรับแต่งภาพหน่อยใส่ Photoshop
พอดีอะไรเนี่ย
อย่างที่สี่บอกก่อนอย่างที่สี่เลยสำคัญมากในการเท latte art สวยๆอย่าลืมใช้ Photoshop นะ ปรับ sharpen สูงๆก็จะคมขึ้น
ขอบคมเงาวับพอแข่งก็แพ้ ไอ้เหี้ยกูจะพูดอะไรเนี่ยกูลืมเลยสวัสดีแล้วกันสวัสดีทุกคนครับบาย
รายการ